อยากทำ startup ตั้งแต่เรียนจบ วันนี้มาฟัง Seekster Startup มูลค่ากว่า100 ล้านกับพี่โจแซด Co-founder ของ Seekster กันค่ะ โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กับโจแซดนะคะ ก็คือเรียนรุ่นเดียวกันที่จุฬาเนาะ โจเนี่ยคือเรียนจบปุ๊บก็มาเปิด startup ของตัวเองเลย ก็คือ Seekster วันนี้ชวนมาเล่าให้ฟังละกัน เผื่อน้องๆคนไหนแบบสนใจอยากเรียนจบแล้วทำ startup บ้าง เผื่อพี่โจมีคำแนะนำให้น้องๆนะคะ ก็เดี๋ยวให้โจแนะนำตัวก่อนละกัน
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ พี่โจโจแซดนะครับ ปกติชื่อในวงการเขาจะรู้จักกันประมาณนี้นะโจแซด
แซดนิดนึง
ก็เรียนจบนะวิศวะจุฬาพี่เรียนจบภาค ICE ครับ เป็น Information and Communication Engineering มันก็จะเป็นวิศวะภาคอินเตอร์ ทีนี้จบมาปุ๊บทำอะไร เฮ้ย startup คืออะไรยังไง จริงๆต้องบอกว่าจบมาปุ๊บเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์ก่อนประมาณครึ่งปีครับ เป็นฟรีแลนซ์แบบจัดอีเวนต์จัดโปรเจกต์ต่างๆ แล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียกว่าไปจัดกิจกรรมที่ Hubba ครับ มันเป็น co-working space ตอนนั้นก็แบบเฮ้ยงง co-working space อะไรใหม่มากเลย ได้เรียนรู้เรื่องของ startup มาเสร็จปุ๊บก็ถ้าจะทำธุรกิจทั้งทีก็ต้องทำธุรกิจเป็น startup ด้วย มันคือเป็นธุรกิจเสร็จปุ๊บเอาเทคโนโลยีมาใส่เข้าไป เพื่อที่ว่าวันหนึ่งมันจะโตโตโตได้ ตอนนั้นจัดกิจกรรมขึ้นมาก็เห็นเคสว่าแบบเฮ้ยบริษัท Google บริษัท Facebook มีอายุแค่แบบ ไม่ถึง 20-30 ปี แต่ว่ามีมูลค่าเนี่ยเยอะกว่าบริษัทที่อาจจะเปิดมาเป็น100 ปี เฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ไง
อืม
มันต้องมีเครื่องมืออะไรสักอย่าง และเครื่องมือนั้นก็คือเทคโนโลยีเนาะก็เลยเกิดมาเป็น
อืม
startup นั่นแหละครับ จบมาประมาณครึ่งปีปุ๊บเนี่ยเปิดเลย เปิดบริษัทเลย ชื่อว่า Seekster เปิดร่วมกับ
อืม
Co-founder นะ ตอนนี้มีอายุ 5 ปีแล้ว บริษัท Seekster เป็นแอปพลิเคชันที่ให้คนเนี่ยสามารถมาเรียกใช้บริการแม่บ้านช่างแอร์ได้
แต่ว่าการที่แบบจบมาปุ๊บเราไม่ได้เข้าทำงานบริษัทอะคือจริงๆตั้งแต่โจมาเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าอีเวนต์มาเปิด startup คือมันเสี่ยงมากๆเลยนะสำหรับเด็กที่จบใหม่อะไรทำให้ตอนนั้นถึงกล้าที่จะแบบไม่ได้ไปสายปกติที่คนอื่นเขาไปกันแต่แบบก็ฉันจะเปิดของฉันอะความเสี่ยงสูงก็ไม่เป็นไรอะไรทำให้กล้า
มันเสี่ยงก็จริง แต่ว่าทุกอย่างที่ลงทุนอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาหรืออะไรก็ตาม มันมีความเสี่ยงของมัน เราเข้าใจความเสี่ยงนั้นพอที่เราจะเสี่ยงหรือเปล่า ตัวพี่เองตอนปี4นะอันนี้ฝากถึงน้องๆทุกคนเลยปี4ปุ๊บหาอะไรทำนอกมหาลัยเยอะๆเลย ออกไปทำเยอะๆเลย อย่างตอนปี4จริงๆก็เทอม2อย่างเงี้ยมันก็จะมีวิชาโปรเจกต์ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ยัดคือมันเป็นวิชาที่แบบ free elective เราเลือกเวลาเลือกวิชาได้ ก็ยัดไปเลยวันจันทร์เช้าวันจันทร์บ่ายคือวิชาอะไรไม่รู้อ่ะยัดให้เวลามันเต็มอ่ะพอมันเต็มทุกคาบเสร็จปุ๊บก็จะว่างวันพฤหัสกับศุกร์ก็ไปรับพาร์ทไทม์ตอนนั้นก็เริ่มรับ job แล้วพอเราเริ่มรับ job ปุ๊บเราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยในตลาดอ่ะ มันมีงานประเภทนี้อยู่ที่มันเป็นแบบเป็น
มี
job job เป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ส่วนมากจะเป็นงานประเภทแบบเริ่มมีเขียนเว็บ แต่ว่าไม่ชอบอยากออกไปพบผู้คนไป
คุยกับ
ทำแบบ ใช่ networking อะไรอย่างงี้มากกว่าได้วันละ300-400ก็ไปเนาะถือว่าไปเรียนรู้
อืม การ
พอเรารู้ความเสี่ยงตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เอาเป็นความเสี่ยงเรื่องฟรีแลนซ์ก่อน เรื่องของฟรีแลนซ์คือเฮ้ยถ้าเราสามารถ manage เวลาได้ แล้วก็ manage เรียกว่าแบรนด์ของเราเองได้เนี่ยเดี๋ยวงานมันเข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นข้อแรกเฮ้ยเรารู้ความเสี่ยงแล้วว่าเราต้อง manage ว่างานต้องพอ ถ้าไม่มีงานพอไม่มีเงิน ส่วนเรื่องของธุรกิจเนี่ยแล้วก็พิจารณาจากหลายๆข้อ ข้อแรกก่อนเลยคือเงินทุนที่เราจะ run ไป1ปี มาจากไหน
อืม
source of funds ตอนนั้นไม่ได้ลงเงินเองเลย
อืม
เป็นเงิน co-founder หมดเลย ซึ่ง
<laughs> โอเค
เราคำนวณแล้วมันพออ่ะ
โอ
แล้ว บอกว่าดีลก็คือคุยกับ co-founder ไว้เนี่ย พี่ไม่ได้รับเงินเดือน2ปีเลยนะ2ปีไม่มีเงินเดือน คือทำงานแลกหุ้น
มันมาเป็นไอเดีย Seekster ได้ยังไงทำไมต้องหาแม่บ้านทำไมต้องหาช่างแอร์
Originally เลยเนาะตัวไอเดียต้องบอกว่ามาจาก co-founder อีกคนนึง co-founder อีกคนนึงชื่อว่าซาฮิบซาฮิบเนี่ยที่บ้านทำธุรกิจโรงแรม
อืม
เป็นแบบโฮสเทลอะไรอย่างนี้อยู่แถวนานาทองหล่อก็เจอปัญหานี้คือเฮ้ย fixed cost มันสูงอ่ะเฮ้ยบางทีต้องจ้างแม่บ้านเยอะ แล้วบางทีแบบ sink พังแอร์น้ำรั่วเขาก็ต้องปกติมันต้องมี
อืม
maintenance ประจำบางทีโรงแรมเล็กๆเนี่ยเขาไม่ได้อยากจ้างประจำเพราะมันไม่ได้มีงานให้ทำตลอดเขาก็อยากจ้างเป็นครั้งครั้งคือบางทีมันด่วนเราอยากได้ไง มันก็เลยมาเป็นจุดที่ว่าทำไมถึงไม่มี on demand service ตอนนั้น Grab เริ่มขึ้นมาแล้วบนโลกใบนี้
อืม
Uber เริ่มมาแล้วเริ่มมีแล้ว ก็เลยออกมาเป็นไอเดียว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ทำแบบ
อืม อันนี้
Grab หรือ Uber for Service ก็เลยออกมาเป็นตัวแพลตฟอร์มตอนปี 2015 ซึ่งต้องบอกว่ามั่วมากตอนนั้นเรามีประมาณ100บริการ
อืม
แต่งหน้าทำเล็บทำผมช่างภาพติวเตอร์
ทุกอย่าง อืม
ซึ่งตามหลักการแล้วเนี่ยมันพลาดมาก
แล้วตอนนั้นเอาตั้งแต่สร้างแพลตฟอร์มเลยว่าสร้างยังไงแล้วก็แบบอะไรทำให้คิดว่าอยากจะรับมันทุกอย่างมันเรื่องราวมันเป็นยังไง
Seekster เนี่ยเริ่มขึ้นมาด้วยคำว่า platform for service พอมันเริ่มเปิดมาอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือมันมั่วมาก มันเละไปหมดเลยคือแบบ service อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย นั่นคือประมาณปลายปี 2015 ที่แบบว่าเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเราเน้นเลยว่าถ้าเรามีเยอะคนต้องมาใช้ อันนี้ข้อแรกเลยที่มารู้อีกทีกลางปี 2016 Marketing to everyone is marketing to no one
อืม
คือเราเป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้ที่มันเละเทะไปหมด ถ้าคนอยากจะเรียกใช้บริการสักอย่างเขาก็จะเจาะไปที่อันนั้น แต่เขาไม่ได้เจาะบนแพลตฟอร์มเรา แต่เขาจะไปหาคนอื่นที่ทำอันนั้นเฉพาะด้าน เนาะเพราะฉะนั้น learning อย่างแรกเลยที่ได้ก็คือ กลางปี 2016 เราค่อยตีลงมาโฟกัสว่า เฮ้ย Seekster คือแพลตฟอร์ม for cleaning and maintenance service for home คนที่แบบมีบ้านแล้วบอกมีปัญหาเรื่องแม่บ้านเรื่องช่างแอร์ติดต่อเราเข้ามา
อืม
เราโฟกัสเนาะเพราะนั้นข้อแรกก่อนเลย
อืม จะได้รู้ ว่านึก Seekster ต้องนึกถึงอะไรอืม
ใช่ แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนที่อยากทำ startup อยากทำธุรกิจแล้วก็แบบ เจ๊งโดยเฉพาะ startup เนี่ยเจ๊งเพราะหนึ่งในบทเรียนก็คือเรื่องของ การไปทำเทคโนโลยีแพลตฟอร์มก่อน เพราะฉะนั้น lesson ที่2เลยคือเฮ้ย ลองดูสิ่งที่เรียกว่า MVP ก่อน MVP หรือ Minimum Viable Product คือเป็น Product เป็นของอะไรสักอย่างที่แบบเรียกว่ากากสุดเลยอ่ะเป็นแบบโอ้ชั้นเลเวลต่ำที่สุดเลยที่สามารถให้บริการลูกค้าได้ลองดูว่าทำแบบนั้นได้ไหมอย่าไปเสียตังค์พัฒนาระบบเนาะ
อืม
แบบโอ้โหเห็นบางคนมีเงินปุ๊บเอามาถลุงเลยอ่ะ
โดยที่ยังไม่รู้
2-3 ล้านบาทเอามาจ้างโปรแกรมเมอร์จ้าง
อืม
outsource ทำระบบขึ้นมาสุดท้ายลูกค้าไม่ได้ใช้
ไม่มี
ก็คือเราก็หาลูกค้าก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเงินเนี่ยมาพัฒนาเทคโนโลยีแล้วเทคโนโลยีตัวนั้นน่ะมาพัฒนาธุรกิจให้มัน automate ได้เรื่อยๆ2ปีแรกไม่มีแอปนะทุกอย่างที่ทุกคนเห็นจะเป็นแบบมีเว็บเรียกว่าเว็บฟูมกลวงแล้วกันคนกรอกเข้ามาเสร็จปุ๊บมาแจ้งเตือนแอดมินแอดมินเนี่ยถามแม่บ้าน ด้วย LINE ว่าแบบมีงานนี้มารับไหมซึ่งแม่บ้านเนี่ยไอ้
อืม
LINE แม่บ้านตรงนี้ก็คือเป็นคนที่เราคัดมาแล้วแล้วก็เราก็คัดมาปุ๊บเราก็แปะเป็นโค้ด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 เข้าไว้ทำอย่างนี้ประมาณ2ปี
อืม
หน้าที่ของเราก็คือวางระบบตรงนี้แหละแล้วก็จ้างแอดมิน
อันนี้มาเลย
จ้างแอดมินมาแบบว่าเอ้ยถ้ามีลูกค้าเข้ามาปุ๊บเราก๊อปข้อมูลลูกค้าเป็นฟอร์มเนี่ยส่งไปหาเขา
อืม
ไปหาแม่บ้าน อันนั้นก็เป็นประมาณปี
อืม
2016 2017 แล้วที่เราเริ่มแบบ มีระบบต่างๆเริ่มโฟกัสขึ้นมา ตลาดมันเริ่มแบบโตขึ้นเรื่อยๆ ปลายปี 2017 ก็หันมาโฟกัส อีกด้านหนึ่งก็คือเราเห็นเทรนด์ชัดเจนว่าเราไม่อยากเจาะเรื่องบ้านและคอนโดแล้วตอนแรกเจาะบ้านกับคอนโดอย่างเดียวเราอยากเจาะออฟฟิศมากกว่าพอปลายปี
อืม อืม
2017 เราเลยทำเป็น B2B แทนเอาแม่บ้านเนี่ยไปเซิร์ฟกลุ่มที่เป็น Business ก็คือ Home Office เป็นต้นดูก่อนเลยว่า
อืม
B2B เขาต้องการอะไร 1 เขาต้องการแม่บ้านเกือบประจำเกือบประจำคือไงคือเขาอยากได้แม่บ้านคนเดิมเนี่ยไปเรื่อยๆแต่เขาไม่ได้อยากได้มานั่งเฉยๆเพราะว่าจริงๆแล้วงานใน Home Office เนี่ยต้องการแม่บ้านแค่2ชั่วโมง3ชั่วโมงพอเพราะปกติคนเรียกเป็น job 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 ใช่ไหมเขาก็มีความเสี่ยงเรื่องถ้าไม่มีงานพอเขาก็แบบไม่มีรายได้อันนี้คือแบบลงมาเลยครับที่นี่พี่มาทำนะทุกวันอังคารทุกวันพฤหัสตอน4โมงถึง6โมง
อืม
เสร็จปุ๊บมันเหมือนประกันรายได้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยขายเป็นแพ็กเกจแทนละ
อืม
แม่บ้านก็ happy ขึ้นเหมือนกับการันตีงานเขาอะพอว่า 2018 เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ค่อยมาพัฒนาอีกธุรกิจหนึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เปิดบริษัทเพิ่มมาอีก2บริษัทก็จะมีเอาไอ้เทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นมาของ
อืม
Seekster เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มสำเร็จรูปเอาไปให้คนอื่นใช้ก็จะมีตั้งแต่แบรนด์ใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์เอาระบบเราไป ให้ทีม Innovation เอาไปใช้
แล้วคือตอนนั้นอย่างเงี้ยจะโต business เนี่ยก็ต้องแบบสร้างทีม แล้วตอนนั้นแบบเรามีกัน2คนตัวโจกับ co-founder แล้วแบบเริ่ม build ทีมยังไงแบบจ้างคนยังไงอะไรยังไง
2015 เนาะเรามี co-founder ต้องบอก 3 คน มีเรา
อืม
มีซาฮิบ แล้วก็มีอีกคนชื่อ Daniel Daniel จะเป็น
อืม
CTO คอยดูเรื่องแบบเทคนิคต่างๆ ส่วนผสมมันก็ลงตัวแล้ว คนหนึงดูด้านfinance and business ในขณะเดียวกันเราดูด้านoperation กับ marketing แล้วก็ Daniel ทำเทคโนโลยีขึ้นมา อย่างที่บอกคือต้องมีงบประมาณพอประมาณเลย มีงบเพื่ออะไรเพื่อไปจ้างคน แล้วก็ค่อยๆ recruit คนเข้ามา หนึ่งใน learning ที่ได้นะ ถ้าจะ recruit คนต้อง recruit ทีละ2เพราะ recruit มาคนเดียวปุ๊บมันเฉา ด้วยความที่ว่าเราเป็นบริษัทใหม่ มันคือ startup อะแบบมันไม่มีตัวอย่างมาก่อนด้วย คนที่มาพนักงานมาก็งงๆว่าให้ทำอะไร แต่ถ้ามา2คนปุ๊บมันยังแบบปรึกษากันได้
อืม ช่วยกันคิด
ตอนปี 2006 เรามีทีมประมาณ 10 คน ก็จะมีแอดมิน
อืม
มีทีมโปรแกรมเมอร์เพิ่มมาคนนึงอะไรอย่างนี้ ค่อยๆ บิวไปปี 2017 เริ่มมา 20 คนแล้ว แล้วก็ 30 คน หลักการจ้างคนก็แล้วก็เน้นเรื่อง engage เรื่องการคุย ถ้าเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามีปัญหากับตำแหน่งหรือมีอะไรก็ตามเนี่ย ต้องบอกเลยอย่าบ่น ถ้าบ่นต้องบ่นให้เราฟัง มี manager อยู่ประมาณ 7-8 คนที่แบบช่วยดันบริษัทไปข้างหน้า
แล้วตัว dev อย่างเงี้ยคือสร้างเองเลยป่ะคะหรือว่าจริงๆมี outsource ทำหรือว่ายังไง
ตัว dev สร้างเองสร้างเองหมดเลย ไม่ค่อย believe ในการ outsource เท่าไหร่ โดยเฉพาะกลุ่มบริษัท startup เพราะว่าตอนที่เรา outsource ออกไปเนี่ยหมายความว่าเฮ้ย logic ข้างในบางอย่างเนี่ยบางทีเราต้องมารีวิวใหม่ มันควรจะ build ขึ้นมาเอง เพื่อให้เรารู้จัก product เราดีที่สุด ทีม innovation ชอบคิด ออกมาเสร็จปุ๊บ ไม่มีทีม tech คิดว่าอยากทำแพลตฟอร์ม ABC matching ผู้รับเหมา matching นู่นนี่นั่นไม่มีระบบนั่นแหละ เราเอาไปให้เขาใช้เลย สามารถขึ้นโปรเจกต์ได้ภายในแบบเดือน 2 เดือน แล้วก็แทนที่ต้องไปเสียเงินแบบเป็นล้าน
อืม อืม
มาจ่ายเช่าเราเป็นแค่หลักหมื่นพอ
อืมก็คือแพลตฟอร์มเราสร้างแล้วก็เอาไปขายต่อได้อันนี้ก็คือต่อยอดจาก asset ที่เรามีอยู่แบบที่ไม่ได้ต้องลงอะไรเพิ่มเยอะอ่ะอืม
ไปเลย บิวเป็นธุรกิจที่2 ปั้นทีมใหม่เลยว่าแบบเฮ้ยเปลี่ยนเป็นทีม
อืม
consult ที่แบบไปให้คำปรึกษากับ SME
เรื่องเดียว
ว่าเฮ้ยเขาจะเอาเทคโนโลยีเราไป
ใช้ยังไงได้บ้าง
อัปเกรดธุรกิจยังไงใช่ มาปีนี้ก็เปิดเพิ่มอีกก็ต่อยอดเทคโนโลยีและเอาเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ไปทำเป็นแบบบริหารอสังหา มีตึกองค์การเสร็จปุ๊บมันต้องมี
อืม
communication ภายในต้องมีช่างมีนู่นมีนี่มีนั่นก็เอาระบบเราไปใช้ได้เลย
อืม อีกเรื่องหนึ่งคือทุกอย่างที่ทำเนี่ยต้องใช้เงินคืออันเนี้ยไปหา investor ยังไงแล้ว pitch ยังไงอะไร
บริษัท Seekster เรา raise funds มาแล้วประมาณ 25 ล้านบาท 25 ล้านบาทมาจากไหนบ้าง มาจาก Angel Investor Angel Investor คือใคร คือคนที่มีตังค์แล้วแบบพร้อมที่จะลงมาให้เราใช้เนี่ย 8 คน เยอะมาก
อืม
เราเป็น startup ในไทยที่เรียกว่าผู้ถือหุ้นเยอะสุดๆเลยประมาณ
อืม
10 กว่าราย เราก็เริ่มจากเนี่ยมีพี่ๆในวงการ startup พี่ๆในวงการอสังหา เราเข้าไปคุยไป engage ว่านี่คือไอเดียเรา big picture เราเป็นยังไงแล้วถ้าคุณลงทุนตอนนี้ก็จะได้ถือหุ้นเราเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ไอ้ pitch อย่างเงี้ยมันไม่ work หรอกในครั้งแรกพอมันผ่านไปปีหนึ่งมันถึงจะปิดรอบได้ เขาต้อง trust เราก่อนคือสุดท้ายการลงทุน
ใช้เวลา
investment เนี่ยเราก็ต้องมองว่าคนที่ invest ก็คือคน ถ้าเกิดว่า investor เนี่ย trust ในตัวของ co-founder เขาก็จะ invest เอง วิธีการก็คือต้องให้เวลากับมัน อันนี้คือพูดถึง angel investor ก่อน มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบลงทุนแบบสถาบันแบบเป็น
อืม
VC เรียกว่า venture capital รวมเอาเงินแล้วกัน ไม่รู้นะว่ามาจากก้อนไหนมารวมกันเป็นก้อนหนึ่งแล้วก็มีคนมาบริหาร
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่เงินส่วนตัวของคนที่เราเข้าไปคุยแล้ว
เป็นกองทุน อืม
ใช่ มันเป็นกองทุนที่แบบมีคนมาบริหาร ตรงนี้เราก็ต้องดูว่ามัน align กับสิ่งที่เขาต้องการไหม เขาเป็นบริษัทอะไรเงินมาจากไหน แล้วเขาต้องการให้เงินตัวเนี้ยไป
อันไหน
งอกเงยยังไงบ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ต้องทำการบ้านเยอะกว่าแล้ว บางทีเขามีเงินแต่ว่าเขาไม่ได้ align กับสิ่งที่เราจะทำอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ลง list ออกมาเลย ว่าใครบ้างที่พอจะเป็น investor ได้ แล้วเราค่อยเข้าไปคุย
อืม
แล้วก็หลายชอบแบบบ่นมาก โอ้มีปัญหามาก โอ้ raise ยาก จริงๆต้องบอกว่าเราต้องทำเองอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ก่อน ต้องมี traction เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะทำ startup หรือทำธุรกิจเองเนี่ย พูดเลยยังไงก็ต้องมีทุน
ทีนี้มาถึงตอนนี้ละมี3บริษัทแล้วอยากรู้ว่าในอนาคตเนี่ยอยากไปยังไงต่อแผนการเป็นยังไงบ้าง
ส่วนตัวแล้วตั้งเป้าไว้หลายเป้า แต่ว่าเราแบ่งเป็นขั้นบันได ในชีวิตเนี้ยอยากจะประสบความสำเร็จเรียกว่า 3 ขั้น ขั้นแรกก่อนคือ financially ทำ business ทำอะไรก็ได้ให้มันมีเงินมีรายได้ ก็อันนี้ก็ตั้งเป้าปักไว้เลยคือ
อืม
70 ล้านบาท เพราะฉะนั้นเราตั้งเป้าเลยตัวเลขนี้แล้วก็โฟกัสไปเลย เป้าที่ 2 ก็คือเรื่องของ social อยากจะมี impact กับคนเนี่ย10 ล้านคน impact ในด้านดีแบบเราไปทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นอะไรเงี้ย
ว่า
แล้วก็มี goal ที่ 3 เรียกได้ว่าตั้ง goal ไว้ประมาณว่าอายุ 35 45 แล้วก็ 55 น่าจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันคือประเทศมันต้องเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น
อ่ะ
แต่เราต้องการเปลี่ยนในเชิง policy อยากเข้าไปเป็นคล้ายๆว่าเป็น policy maker เป็นคนที่ดูว่าเฮ้ยเราจะวางโครงสร้างของประเทศขึ้นมาใหม่ได้ยังไงอย่างเช่นในเรื่องของกฎหมายหลายๆอย่างที่แบบมันยังไม่มีด้วยซ้ำแบบกฎหมายเรื่องแพลตฟอร์ม
อืม
startup platform
อืม
ในประเทศไทยมันยังไม่มีมารองรับว่าอะไรคือแพลตฟอร์มด้วยซ้ำนั่นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยที่เรามีความรู้เรามีทีมเรามีคนเรา impact คนจริงๆเราอยาก research อะไรอย่างเงี้ยเราได้ข้อมูลเร็วกว่าคนอื่นไม่ต้องไปตั้งสถาบันนู่นนี่นั่นเพราะเรามีข้อมูลอยู่ในมือเราก็อยากจะทำให้เกิดเรียกว่า policy ต่างๆขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนประเทศ run policy ออกมาแล้วเป็น policy ที่ดี
อืม เข้าใจ
ที่อยู่กับประเทศไปอีกประมาณ 50-60 ปีได้
แล้วก็ช่วยทำให้ประเทศมีระบบมากขึ้นทำให้ใครทำงานได้ง่ายขึ้นอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะจริงคือแบบประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วก็แบบคิดถึงคนอื่นสร้าง social impact แล้วก็จริงๆในเรื่องของการพัฒนาประเทศมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปแบบไปหาเสียงเป็นนักการเมืองอย่างเดียวก็ได้เราเป็นคนที่อยู่ในมุมธุรกิจเราไปช่วยเขาออก policy อย่างที่โจพยายามจะเป็นอยู่ก็ได้เหมือนกันเนาะโหสุดยอดมากๆอ่ะทีนี้สุดท้ายแล้วให้ฝากถึงน้องๆที่อยากทำ startup เราไม่รู้จะเริ่มยังไงก็ได้
หนึ่งเลยนะทำ MVP Minimum Viable Product มีไอเดียอะไรก็ตามปุ๊บไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องแอปหรือทำเทคโนโลยีก่อนลองเอาง่ายๆแบบเฮ้ยเราใช้
ง่าย
Line เราใช้ Messenger Chat แล้วก็ไปทำ Activity อะไรสักอย่างทำ Activity เสร็จปุ๊บ deliver ของให้ลูกค้าอยากให้เริ่มอะไรง่ายๆอย่างนี้ก่อนแบบใช้ประโยชน์จากโซเชียลแพลตฟอร์มอย่างเช่นถ้าอยากทำธุรกิจขายของไปลองดูเลยใช้ Instagram ทำอะไรก็ว่าไปไม่ต้องเปิดหน้าร้าน <coughs> อยากทำแพลตฟอร์มก็อย่างที่บอกใช้แชทนี่แหละประสานงานกันลองดูก่อนแล้วถ้ามัน
เว็บ
work ปุ๊บเดี๋ยวค่อยทำเรื่องเทคโนโลยี
โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณโจมากๆเนาะมาแชร์แบบประสบการณ์แบบโคตรละเอียดละเอียดมากๆก็เจ๋งมากๆก็ขอบคุณมากๆนะคะโอเคก็ถ้าน้องๆอยากติดตามพี่โจนะก็ไปใช้ Seekster ได้นะคะช่างน้ำช่างแอร์แม่บ้านอะไรก็ตามแต่โอเควันนี้ขอบคุณโจมากๆค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีทุกคนครับผม